โจทย์ข้อที่สี่ จงคำนวณหาความเข้มข้นเป็นโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร หรือว่าโมลาร์นั่นเอง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร หรือว่าโมลาร์ของสารละลายต่อไปนี้ก็คือ กรดไฮโดรคลอริก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า โมล ในสารละลาย สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ตรงนี้เป็น สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ถูกไหมครับ จำนวนโมลของตัวถูกละลายเราทราบแล้ว โอเค เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไร ปริมาตรของสารละลายทั้งหมดเราก็ทราบแล้ว สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่ว่าเราก็ต้องเทียบให้เป็นเดซิเมตรใช่ไหมครับ หรือว่าเป็น หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง แสดงว่าข้อนี้ง่ายมาก วิธีการทำก็คือ ในสารละลายทั้งหมด สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร จะมีกรดไฮโดรคลอริกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า โมล โอเคไหม นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มา ทีนี้เราต้องการเทียบในหน่วยโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรตรงนี้ ก็จะต้องเป็น หนึ่งพัน ถูกไหมครับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ตรงนี้ก็เขียนเหมือนเดิม ถ้าในสารละลาย หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร จะมีกรดไฮโดรคลอริกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า โมล คูณกับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ถูกไหมครับ หารด้วย สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง ซึ่งจะได้เท่าไหร่ช่วยกันคิดครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า คูณ หนึ่งพัน หาร สิบ คำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งจุดห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนั่นเอง โอเคนะครับ คิดว่านักเรียนทุกคนได้